กูแปลไม่ได้กูฟังไม่รู้เรื่อง
Members of this regiment are to take care of 7 missions.
Skip call Regis new assignment อะไรวะด่านแรกเลย ก็อะไรให้กดเปิดรีบเปิดโอเค
ให้กูเดานะ ให้กูเดา
ก็
Lethal Company
เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
Lethal Company R Clone
ระวัง จะตกแมปกันไร อ่ะเรามีเวลา5 นาทีวะ
เห็นจากไหน5 นาที
เนี่ยตรงเล็บเฮ้ย
เราต้องไปไหนอะ
Synchronize
นี่ชั้นไหนวะ
the Music
กด F โอเค Synchronize Music คืออะไรกด Q เพื่อดู Objective Synchronize the Music
คืออะไรวะแปลว่าอะไรอะ
ลงล่างได้
เอ้ยยังมีโอ้
ว้าว
โว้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 
มันไล่กูอะ เดี๋ยวรอมันไปขังในลิฟต์
แสดงขอบคุณ
หลุดเลย Discord หลุดเลย
คาร์บอน โอเค กูอยู่เนี่ยแหละ มันเข้าลิฟต์ไม่ได้
อ้าวแล้วเราค้างอีกจบแล้ว
พวกมึงห้ามตายนะ
เป็นไรหรอ
เพราะว่าถ้าพวกมึงตายมึงออกลิฟต์ไม่ได้
กูวิ่งวันเลยกูมั่วแล้ว เจอเพลงละ ผ่านยังผ่านแล้วโอเคกลับลิฟต์
โอเคตอนนี้เวลาเหลือเท่าไหร่ละ
เหลือ
เวลาเหลือเท่าไหร่ละ
2 นาที 20
แล้วเราตรงไหนต่อตรงนี้เหรอ
ขวาปะ
นี่แหละ
มันคุ้นกับทุกที่อะไรมันลูปอะ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละหนีไอ้เหี้ย skinwalker
อะไรวะ
แค่ไหนวะ
โต้มึงอยู่นั่นมึงเหรอ
skinwalker skinwalker ไป
ไม่ใช่
ไม่กูอยู่ในลิฟต์
ไม่ใช่มันจะออกมา มันออกจะมายังไง ไอ้เหี้ย skinwalker รีบวิ่งตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่แล้วโต้
เหลือ 1 นาทีกว่า
มันยังอยู่ไหม
ๆมันยังอยู่
ไปเสร็จแล้วคือเราตายเลยแล้วใช่ไหมหรือ
โต้ โต้
อืม
เอามึงอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ในลิฟต์
ฮะ
เอ้า
อ้าว
วะอ๋อ อะ
เอ้าแล้ว
นี่ไงมา
เอา
เอ้า
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่มีมึงอะ
เอา
ไม่รู้
แปลกๆแล้วพวกกูไปผิดลิฟต์เปล่าเร็ว
เกม
กด E ให้หน่อย
เกมนี้ยังดีที่ไม่มีไอ้เนี่ย ที่ไม่มีนี่
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เข้าไปแล้ว
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
อ่ะโอ้
โอเคไม่
ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
โดนดึงมา เอานี่มาละ เอาแล้ว map ของไอเดวิดว่ะ
โหลดิ
map The Pool
แล้วไอ้ชีวิตให้ทำเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยสากูนึกว่าล่างแยก
ไฟอะไรนะไฟอะไร
ด้านบนไม่มีด้านบนไม่มี ดูกดดิ ไฟล์ journal left behind คือตามหาเหมือนสมุดโน้ตหรือรายงานอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าด่านเนี้ยเป็นด่านเฉพาะคนที่แบบคนทำคลอดลูก
ฟังแน่ใจ
มันเคยเห็นใน short YouTube อยู่อะ If pregnant woman go to back room อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
อ๋อไอสัตว์อันนั้นมันกวนตีนนี่เหี้ย
เฮ้ย
เอาทำไมกูอยู่ที่นี่
นกน้อย
โอ้โห
โอ้มันวิ่งดักทางว่ะ
เดี๋ยวกูอยู่ใครเนี่ย โต้มึงอยู่กับกูใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นกนั่นคือตัวอะไรอะ
เออ
ฮะไหนว่านกนะอ้าวเฮ้ยมึงใครเนี่ย
แล้วอยู่ใคร
อ้าว อ้าวถ้าเป็นนัดก็ลงน้ำ
อย่าบอกนะว่าอยู่
ถ้าเป็นนัดใช่
โอ้มันวิ่งเร็วกว่ากู
โตตายแล้วเหรอ
อ้าว เอานัดโอเคเราไปใช่หรือเปล่า
ตาย
มา
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
ใช่
ทำให้มันวิ่งเร็วกว่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ใช่
เปล่าใช่ไหม
อ้าวมึงได้เจอโนริตอนไหนเนี่ย
แล้วมันส่งกูมาอยู่ในห้องน้ำเลย
เมื่อกี้เลย
เอฟเฉยโอเคไปรีบไป
ทุกคน อย่าทิ้งผม
อะไร
มันมาใกล้แล้วปั๊บ
มึงไปทางไหนอ่ะ
ครับ โอเคตอนนี้เหลือ2
อะไร
2 4 5ตอนนี้เหลือ2 4 5
อะไรกูอยู่คนเดียว
เฮ้ยปั๊บมึง reset ได้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมึงใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เรียกคนว่าอะไรวะฮะเฮ้ย
ไม่เนียนไอ้เหี้ย
เออโตตายแล้วโตตายแล้วเป็นผีเหรอหรืออะไร
โตตายแล้วมันเกิดใหม่
มันโดนนกจิกตาย
เอาแล้ว
ไปเลือกไป
โอเค
ซื้อของดีกว่า
ไป เอามีของให้ซื้อด้วยเหรอ
นะครับ
ก็เนี่ยมันมีช็อป ช่างแม่ง
ชาวแม่งไม่มีตังค์ซื้ออะไรสักอย่างเลยไปละ
เลือกแล้วใช่ไหมไป
อ้าวดึงกูเข้ามาแล้ว
เอาเฮ้ยออกด้วยไอ้เหี้ย objective มันให้ทำเหี้ยอะไรวะ
หาตามหากล้อง
โอเค
ได้แม่วางกล้องไว้ในไอจุดสำคัญอะ design point ถ้ามีแค่สองอย่างนั้นมันก็แอบได้
ใส่ เอ๊ะนั่นใช่เออะไร
ในจุดกล้องนี่มันแบบจุด
เอ๊ะทำไมเหมือนเราเจอคนวะ
สวัสดีเพื่อนนายโดดโดดอยู่นะถ้าเป็นคนก็โดดโดดไว้นะ จะได้รู้
เอ้าไม่มีชั้นสอง
อ๋อ
มึงเข้าบ้าน
ดีไซน์บ้านเหมือนจะมีชั้นสองแต่ไม่มีชั้นสองไอ้เหี้ย
เออไม่มีชั้นสอง
อยากแอบที่ตรงที่ไม่มีชั้นสองมากกว่า
งั้นก็แยก
หรือว่ามันจะไม่มืดวะ
ไม่มืดมั้ง งั้นพากัน
ถ้าภารกิจพวกเราคืออะไรอะ
หรือเปล่า
แต่เสาประกาศ
เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงมันจะเป็นแบบไอ้รูปคาเมล่าวางไว้เลย ต้องเปิดไปทีละบ้าน ไม่รู้มันแบบไม่รู้
ตรงเนี้ยด้วย
ในบ้านเลยเหรอ
ใช่มันอยู่ในบ้านมันจะกลางไปวางไว้ตรงกลางบ้านเลย
ตรงถนนก็มีตรงถนนก็มีนี่ไง
เออ
เรียบร้อยแล้วหนึ่งจุด
กูได้แล้วหนึ่งจุดเหลืออีกสอง
มันจะเป็นแบบมันจะเป็นกล้องที่แบบมีขาตั้งที่เห็นเด่นอยู่
เงาเงาอยู่มันจะเป็นรูปแบบเงาเงาอยู่
อ๋อนี่ไงเจอละ
เออยอดเยี่ยม
อืมวางให้ละ
เหลืออีกหนึ่งจุด
อืม
เฮ้ยเหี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 ้ย
บ้านไหนเปิด
อ้าว
เหี้ย
เฮ้ย
เชี่ย
อะไรวะ
เหี้ย entity ไอ้สัตว์
มันคือตัวอะไร
ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยเหรอ
ไม่เร็วเหี้ยเลย
เออมันตัวอะไรอะ
โอ้โคตรเหี้ยเลย
มัน black ไอ้เหี้ยกูบอกได้แค่นี้อ่ะมัน black
แหลกเลยเหรอ
มัน
แล้วลิฟต์อยู่ไหนวะ
black มันอยู่ตรงไอ้มันมาแล้ว
แล้วลิฟต์อยู่ไหนวะ
ใช่ปะ
นั่นแหละไอ้
น่าจะตามถนนปะ
อือ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วอุ้ย
อ้าว
What the heck
แหลกจริง ค้างเลย
อ้าวกูโดนดึงมาคืออะไรกูตายเหรอ
ไม่
เออเราตาย อ๋อเออ
เฮ้ยนั่นเหี้ยอะไรนะนั่นคือเหี้ยอะไรวะ
นั่นแหละกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมัน black ไอ้สัตว์เอา quest เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวหยุด
ยังยัง
เลยอันหนึ่ง
อย่า
เลยบ้าน
เออ warp เลย
แล้วเดี๋ยวนะ
เหี้ยโต้
โอเคแล้ว
กูหาย
มันยังอยู่
โต้อยู่ไหนอะ
ตรงนู้น
ไม่บอก
เดี๋ยวมาช่วยกันทำ quest ก่อน
เดี๋ยวไอ้หนีไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะ
เออ
เอือ คุย
เฮ้ยเร็วไปไหมอ่ะ
เฮ้ย กูก็นึกว่าจะเป็นแบบฝูงเด็ก
ไอ้โคตรสงสัยเลย
ผมเด็กที่ไหนได้มันเป็นตัวดำเหี้ยอะไรสักอย่าง
เรียบร้อยกูขังในบ้าน มีหลายตัวละ
บ้านไหนวางไว้ มันต้องมีหลายตัว
เล่นยาก
นี่ไง
จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหมเหรอ
แต่กูว่ามันน่าจะบั๊ก มันน่าจะบั๊กออกมาได้นะต้องระวังดี
ไหนมัน
ต้องหา
มันมาแล้วนัด นัดเลยเลย
เตรียมเรียกพวกมึงกลับ
เอาลงน้ำมันดำน้ำ เอามันดำน้ำไม่เป็นมันโง
ๆน้ำดับ
่
เหลือเหลืออีก39 วิเพื่อนถ้าไม่เสร็จ กูอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้ามันเวลาไม่เสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไง
หาอยู่
ไอ้ยมันติดบั๊กแล้วมันโดนกู
น่าจะไม่ได้เงินมั้ง
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไป
ไอ้ยมันดำน้ำเป็นแล้วมันดำน้ำเป็นแล้ว
โอเคเรียบร้อย
มันจมน้ำแล้วมันจมน้ำแล้ว
เวสเสร็จละ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอไป
มันจมน้ำแล้วโอเคไปละ
เอาไอ้เหี้ยแม่
เออเอา
ขอไม่บั๊กแล้วกันเสียเวลา
อ้าวกูบั๊กเลย
เอาเฮ้ย เออ
มันจะมีตัวที่
โอ้ มันให้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันช้ามันกากไอ้ที่มันต้องตีก่อน
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
Collect bacteria sample เก็บ bacteria sample
มันเร็ว ไวจัดอะ
เออ
โอ้เชี่ยเออกิน เออ เออ
ด่านมึงแคบไปไหม
อ้าวเดือนนั้นคนเดียวเหรอ
เอาดี
เออเหลือคนเดียว
นี่ทำ quest ต่อ
วิ่งฉีกขวาไป เอาวิ่งแสกกลางไปดิมันก็ตามดิ
มันวิ่งเร็วนะจะไปสู้มัน
เข้าดีไม่ได้
มันก็แคมไง
ฟันเลยไหมล่ะ
นี่ดูหลังให้นัดก็ได้นะ
นั่นมันตามมาแล้ว
เหี้ย
ยัง
เดินไปเดินไป เดี๋ยวบอกทางให้
ไปนั้นไม่มีตัวอะไร
เฮ้ยเลือด
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ว้าว
ว้าว
วิ่งไปขอบคุณมันหน่อย
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวไปวิ่งไปตรงนั้นก่อนมันมีกองเลือดอยู่
อันนี้วันเกิดมันปะถ้าให้เดา
ใช่ ไอ้นี่ตาบอดเปล่าไอ้นี่ตาบอดเปล่าตัวสีดำอ่ะ
ไปดูดิ เออไปดูดิ
วันนี้วันเกิดมัน
สวัสดีครับ ได้ตาบอดว่ะ
ไป
วิ่งมานู่นแล้วอยู่คนลอยมานู่นเลย
กดชิปเพื่อย่องกดชิปเพื่อย่อง
โอ้มันวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้ว
นี่ไง
เอาแม่งเลย
นี่ ไง
อี
เหี้ย
เออ
นี่ไง
หมับเข้าให้ไงเหี้ยขมับแม่งเลย
กวนตีนขมับแม่ง
ที่
โอ้ โอ้เหี้ยเจอแล้วC4แล้วไงกันต่อ
คอนกรีตจังเกิล
ฆ่า Entity ซะ
ทำยังไงวะ
ใช้ระเบิดไง
แล้ว entity มันจะเป็นรูปแบบไหนวะ
มึงเคยดู Cloverfield ป่ะ
ไม่อะ
โอ้ เคยดูก็อดซิลล่าไหม
อ๋อ ดู
ใหญ่กว่ากอดซิลล่า10 เท่าอะ
โอ้ย
มาถึงได้ชื่อว่า Cloverfield ไง
อ๋ออ๋อไอสัตว์เสียงนึกว่าตัวใหญ่เฮียที่ไหนได้ เอาไปหา C4 ดิ แต่ละคนไปหาดิเดี๋ยว
ซีโฟแปะหลังมันอยู่ปะ
แหมไป
เนี่ย C4 แปะหลังมันอยู่
เราต้องกดเราต้องกด เราต้องกดเราต้องกดที่ตัวมัน
โอ้ย
เออต้องกดให้
เออ
เฮีย
ได้อะ
ค้าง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 
เรียบร้อย เสร็จละอุ้ยง่ายว่ะเฮียใครไม่
เดี๋ยวเรากลับ
ตรงไปตรงไป
เฮียใครไม่เฮีย
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ไปทำไมล่ะทางนั้นอู้ ตบแม่งเรียงตัว
ใจเย็นได้
แล้วทำไมเรามี quest เด้งมา3/2
ตัวค่าเยอะเกินเลย
แถม
ดูเลย ฮะ เร็ว5 What the
หัวยู
มันบอกว่า
เอ้ย ส่งมันกลับก่อนดิ
โอ้
โอ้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  ตัวเฮียอะไรวะเออ
เราส่งไอ้เหี้ยนี่กลับลิฟต์โอเค
มันเข้าลิฟต์อ้าวมันไม่เข้า เอากลายเป็นก้อน <laughs> กลายเป็นก้อน
ตามหาแม่น้ำอัลมอนด์แล้วก็อะไรสักอย่าง ตันลิฟต์
สา รักษา
หลุดลิฟต์
แน่
รักษาอะไรไม่รู้
อ่ะ
รักษาประแจ
อะไรคือประแจ ฆ่าเชื้อเหรอ
รักษาประแจ ระเบิด
วู้ วู้
ฮัลโหลกูโหลดอยู่
ไอเอาอีกแล้วเหรอ
ตัวเดิมเหรอ
โคฟิลพาราดอก
พุ่งออกมานะ
แล้วใครวิ่งนำหน้าสุดอยู่เนี่ยไอ้โต้เหรอ
ไอ้นัท
อ่ะเราวิ่งอยู่ด้านหลัง
เอางั้นก็เดวิด
เออค้างค้างค้าง
กูอยู่ ลำดับที่3ไอ้ที่วิ่งตามหลัง
เออเราวิ่งท้ายสุดอ่ะเพราะเราค้างเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ค้างไปนู่นละ
โอเคตัวอะไรวะนะ วิ่งไปดูนะ
โอ้คอฟวิ่งโง่
เนี่ยเราต้องรักษา
เนี่ยประแจ
รักษารักษา
อ๋อ
รักษา
เราต้องหาน้ำเราต้องหาน้ำอัลมอนด์ก่อนเราหาน้ำอัลมอนด์
อ๋ออ๋ออย่างนี้อ๋อเฮ้ยเหี้ย